สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่ สี่หกแปดนะครับ สี่ร้อยหกสิบแปดนะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ สามร้อยนะครับ รายการละสามร้อยนะครับ นี่ครับมีหมายเลขยี่สิบเก้า กับสามสิบนะครับรายการละห้าร้อยบาทนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ หลวงพ่อคูณปีสามแปดนะครับ ก็จะมีพยัญ พิชัยสงครามนะครับวัดท่าซุงนะครับสองผืนนะครับ พยัญพิชัยสงครามวัดท่าซุงนะครับสองผืนนะครับ เรื่ององค์แรกนะครับเป็น สมเด็จเก่านะครับ แตกลายงานนะครับ นี่เป็นพิมพ์สองหน้านะครับ พิมพ์สองหน้าเก่าๆนะครับ พิมพ์สองหน้าเก่าๆนะครับ สามร้อยบาทนะครับ หมายเลขสองก็เป็น สมเด็จเก่าเหมือนกันนะครับออกเนื้อสีเขียวๆนะครับ เนื้อสีเขียวมีมวลสารนะครับ นะครับ นี่คล้ายเศษตะไบนะครับเศษตะไบทองนะครับนี่ครับ เป็น เป็นก้อนๆเป็นเส้นๆนะครับนี่ครับ ตะไบทองนะครับหมายเลขสามครับเป็นสมเด็จฐานสิงห์นะครับ สมเด็จฐานสิงห์เก่าๆนะไม่ทราบที่มันนะครับเป็นสมเด็จฐานสิงห์นะครับ สมเด็จฐานสิงห์นะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็น สมเด็จนะครับ หลวงพ่อทาบนะครับ วัดกระบกขึ้นพึ่งนะครับนะครับ แกเอามาจากในกรอบนะครับ หลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นพึ่งนะครับเนี่ยครับ หมายเลขห้านะครับเป็นพระปิดตาเก่านะครับเนื้อผงคุกลักนะครับ นี่ครับ เป็นพระปิดตาเก่าเนื้อผงคุกลักนะครับ หมายเลขหกก็เป็นปิดตาเก่าเหมือนกันนะครับเนื้อผงคุกลักนะครับ เป็นคนละพิมพ์ครับเนื้อหาคล้ายๆกันนะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับเป็นพระปิดตานะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นพระกิ่งเนื้อนวะนะครับ ต่อโค้ดนะครับ ก้นเป็นทองแดงนะครับไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับ นะครับ สภาพสวยนะครับ คมชัดเลยนะครับนะครับ ถ้าเรามีโค้ดต่อโค้ดนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับนี่ครับ ก้นเป็นทองแดงนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นหลวงพ่อเอมนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเอมนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเอมนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นพระใหม่นะครับ พระอาจารย์สุริยันนะครับ เป็นพระอาจารย์สุริยัน มหาสารคามนะครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์สุริยันนะครับมหาสารคามนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นเหรียญเก่านะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยเก่านะครับ รอยห่วง หลุดแล้วเขาก็ เจาะนะครับ เอาไว้ใช้นะครับ คงนะครับ คมนะครับ หน้าตาคมชัดเลยนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็น พระกุนะครับนี่ครับ พระกุถ้ำเสือนะครับนี่ครับ มีกวดเป็นคล้ายๆหินศิลาแรงเลยนะครับนี่ครับ พระ วัดถ้ำเสือนะครับ พระถ้ำเสือนะครับหมายเลขสิบสองนะครับเป็นหลวงพ่อทวดนะครับเนื้อว่านนะครับ เก่านะครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านเก่านะครับ ในสิบสามนะครับเป็นพระ เป็นพระกุเนื้อดินนะครับ เป็นพระนานทูลนะครับตัดนะครับ นี่ตัดนะครับตัดใหม่มาเป็นสององค์นะครับ เป็นพระแผงตัดนะครับกุวัดนาดูนนะครับ เลขสิบสี่นะครับเป็นพระชัยเก่าไม่ทราบที่นะครับ เป็นพระชัยหล่อโบราณนะครับ เก่านะครับไม่ทราบที่นะครับ ไม่มีกิ่งนะครับ แต่ว่าเก่านะครับเนี่ย หมายเลขสิบห้านะครับเป็น เหรียญเจริญพรหลวงปู่บัวปีห้าสามนะครับ เหรียญเจริญพรหลวงปู่บัวปีห้าสามนะครับ ด้านหลังมีหมายเลขนะครับ ต่อโค้ดนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนะครับรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพานปีหนึ่งเก้านะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ นี่ทองแดงนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นสมเด็จ หลวงพ่อจงนะครับ นี่ครับสมเด็จกำแพงแก้วนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นนางพญาเก่านะครับนี่ครับ เป็นนางพญาเก่ามีแร่นะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็น พระเนื้อชินนะครับเป็น ชินราชใบเสมาเนื้อชินตะกั่วนะครับ เก่านะครับนี่ครับ ยี่สิบนะครับเป็น พระผงนะครับ ไม่ทราบที่เหมือนกันนะน่าจะเป็นเนื้อผงเนื้อว่านนะครับเบานะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นกุมารทองนะครับ หลวงพ่อชื่นวัดตาอีนะครับ กุมารทองหลวงพ่อชื่นวัดตาอีนะครับนี่ครับ ผงนะครับ ดอกโคชอช้างนะครับ กุมารทองหลวงพ่อชื่นวัดตาอีนะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบสองนะครับเป็นพระชัยนะครับ พระชัยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับนี่ครับหล่อโบราณนะครับ พระชัยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับหล่อโบราณนะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบสามนะครับเป็นพระลือนะครับ พระลือเลี่ยมเก่าเลยนะครับนี่ครับเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้มานะครับ พระลือเนื้อดินนะครับเนี่ยครับ คมชัดนะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบสี่นะครับเป็น พระผงกระดูกผีนะครับนี่ครับออกสีขาวๆนะครับตรงนี้ครับ เป็นพระผง กระดูกผีนะครับ ผงกระดูกผีนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็น หลวงปู่เผือกนะครับกุศลหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วพร้อมเลี่ยมนะครับ มีมีหน้ามีตานะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับมีเลี่ยมนะครับ หมายเลขยี่สิบหกนะครับเป็น ปกโพหลวงพ่อกลวยนะครับ เป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกลวยหลังพระแม่ธรณีนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็น หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เป็นชินราชนะครับสมเด็จองค์ปฐมหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ นี่ครับ สวยนะครับเป็นหล่อฉีดนะครับหลวงพ่อคูณรุ่นคูณพันล้านนะครับ ล่างจะ เปื้อนนะครับ รุ่นคูณพันล้านนะครับ คูณพันล้านนะครับจะ จะมัวมัวนะครับนี่ครับคูณพันล้านนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็น พระนเรศวรโรจนฤทธิ์นะครับนี่ครับ หลวงพ่อคูณนะครับ ปีสามแปดนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับเปิดที่ห้าร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับเนี่ยครับ เนื้อเงินนะครับ ปีสามแปดนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อคูณนะครับพระล่วงนเรศวรโรจนฤทธิ์นะครับ หลวงพ่อคูณปีสามแปดเหมือนกันนะครับเนื้อเงินกันนะครับองค์ องค์ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อเงินหล่อนะครับ ให้แต่งนะครับ แต่งตะไบนะครับนี่หล่อแบบ เป็นเนื้อเงินนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับสุดท้ายเป็น ผ้ายันของพ่อฤาษีนะครับเนี่ย ผ้ายันพิชัยสงครามพ่อฤาษีลิงดำนะครับ นะครับผ้ายันพิชัยสงครามพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ผืนละสี่ร้อยบาทนะครับนี่ครับ แบ่งให้บูชาผืนละสี่ร้อยบาทนะครับนี่ครับ มีสองผืนนะครับนี่ครับ ผ้ายันพิชัยสงครามพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ผืนละสี่ร้อยบาทนะครับ สนใจนะครับ นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับคนค้นพระนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ